ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การนิเทศติดตาม การเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านรุน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านรุน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามศูนย์ทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ พื้นที่บริเวณโรงเรียนจำนวน สิบหก ไร่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เขตพื้นที่บริการโรงเรียนมีจำนวน เจ็ด หมู่บ้าน คือ บ้านรุน บ้านท่าสว่าง บ้านบุอำเปา บ้านดอนน้ำตาล บ้านหัวอ่าง บ้านหนองตะเลิก และบ้านพนมดงรัก วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนมีบริบทดี ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และสุขภาวะดี พัฒนาครูเป็นครูมืออาชีพ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ปรัชญาโรงเรียน ทันโตเศรษโถ มนุษย์เสสุ ผู้ฝึกตนดีแล้วย่อมเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ คำขวัญโรงเรียน ประพฤติดี วิชาการเด่น เล่นดนตรีกีฬาเป็นเลิศ ประเสริฐเรื่องคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีเหลืองแดง เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนสุขภาวะดี อัตลักษณ์โรงเรียน สุขภาวะดี มีทักษะชีวิต โรงเรียนบ้านรุน ภายใต้การบริหารของนายวีรพงษ์จำปามูล ผู้อำนวยการโรงเรียน นายณรงค์ควรคำนึง รองผู้อำนวยการโรงเรียน โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน นางจันทราสาลางาม หัวหน้าบริหารงานวิชาการ นางกิ่งดาวสุภานิรันดร์ หัวหน้าบริหารงานงบประมาณ นายสำราญภูปุย หัวหน้าบริหารงานบุคคล นางอรพันธ์จอมเกาะ หัวหน้าบริหารงานทั่วไป และนางสุภาพสุขเปง หัวหน้าบริหารงานกิจการนักเรียน การนิเทศการเรียนการสอนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการจัดเตรียมห้องเรียนให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนให้เป็นปัจจุบัน จัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่เสมอ
เสาไฟฟ้าใครกระดุกกระดิกเป็น ผลไม้หล่น ใครไม่เปลี่ยนท่าเป็น นี่เท่อุยเท่จังเลย ใครเปลี่ยนท่าเป็น ใครเปลี่ยนท่าเป็น
มีการจัดทำสื่อและนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาประยุกต์และบูรณาการในทุกกลุ่มสาระ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Music Classroom
ครูมีการวางแผนการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning ครูได้นำสื่อเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานกับบริบทของโรงเรียน และภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ
อ่าเห็นเห็นเทียนไหมคะ อ่าแสงเทียนมันจะ ส่ง
ครูได้มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน
กับคูณใช่ไหมคะถ้ากรณีนี้เราใช้ บวกกี่ครั้งคะ บวกกี่ครั้ง ด้านทั้งสี่ด้านมาบวกกัน
และครูได้มีการติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียน เอาใจใส่นักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ
ใบงานนะคะจะมี
นะก็สามารถพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ตรงนี้นะครับเกี่ยวกับช่องช่องนี้จะเป็นรายการ
นักเรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสุขนิสัยที่ดี โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมที่ตนเองสนใจและมีส่วนร่วมทุกคน ส่งผลให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ครูมีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทั้งจากภายในและภายนอกโรงเรียน มีการประเมินการอ่านออกเขียนได้ทุกระดับชั้น นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตรงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนมีทักษะการสื่อสารที่สามารถนำเสนอวิธีคิด การแก้ปัญหาด้วยภาษา หรือด้วยวิธีการของตนเอง
ฉันเด็กหญิงศรีสุดาแสงจันดาจะออกมาแนะนำหนังสือใหม่จากห้องสมุด ชื่อหนังสือ วรรณกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ บทละครเรื่องรามเกียรติ์ เป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จ
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน